สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม saintseiyaex ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด แนะนำวิธีหาเพชรฟ้า เพชรฟ้าหาฟรีได้จากไหนบ้างนะครับผม อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ด กดมาที่รูปโปรไฟล์ครับ โค้ดรางวัล กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับโค้ดมันจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
ต่อไปครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลย วิธีการหาเพชรฟ้าแบบฟรีๆนะครับผมอันดับแรกนะครับผมให้เรามาที่ quest หลักตรงนี้เลยเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับผม เราจะได้รับพวกเพชรฟ้านะครับผมนี่เห็นไหมถ้าเราทำ quest ตรง quest หลักตรงนี้เนาะถ้าทำครบก็จะได้รับอยู่ประมาณหลายร้อยเพชรนะทุกคนตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเป็น quest ตรงนี้นะครับ quest รายวันรายสัปดาห์นะครับผมยิ่งพวก quest รายวันตรงนี้นะครับผมมันก็ จะ ได้รับนะครับผม quest ละ10เพชรนะครับตรงนี้ก็ห้ามพลาดเหมือนกันนะทุกคนนะได้รับเยอะเหมือนกันนะครับผมนะ รวมๆก็หลายร้อยอยู่นะตรงนี้ แล้วก็มาที่ quest สัปดาห์ตรงนี้นะครับผม ถ้าเรานะผมเน้นทำค่า Active นะครับ ในสัปดาห์นี้นะผมถึงตามที่ระบบเกมมันกำหนดนะครับผมเราก็จะได้รับเพชรเนาะ หลายร้อยเพชรเหมือนกันนะผมตรงนี้เนาะ อย่าพลาดนะครับผมในส่วนนี้ เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่ได้รับเพชรเยอะมากๆนะครับผมต่อไปครับผมมาที่ คู่มือตรงนี้นะครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นคู่มือฟังก์ชันเนาะตรงนี้ไม่ยากนะผมแค่ให้เรานะครับผมปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆพวกนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวก quest ย่อยอะไรพวกนี้เนาะเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็ จะได้รับเพชรแล้วนะครับผม มันได้รับเยอะมากนะทุกคนนะในส่วนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้นี่ครับคู่มือต่างๆตรงนี้เนาะถ้าเราปลดล็อกมันก็จะปลดล็อกให้เรารับเพชรนะครับผมนะในส่วนนี้ก็ห้ามพลาดนะครับ เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่เรานะครับผมฟาร์มหาเพชรได้แบบง่ายๆแล้วก็ฟรีนะครับผมในส่วนนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับผมให้เรามาที่ กระเป๋านะครับ มาที่ แผนที่ นี่ครับ จะเป็นแผนที่สมบัตินะครับผมที่ไม่ประเมินค่าตรงนี้เนาะให้เรากดประเมินค่าได้เลยครับผมนี่ กดไปที่ไปล่าสมบัติครับ วาร์ปนะครับผมนี่เห็นไหมครับผมมันก็ จะ เดิน quest อัตโนมัติให้เราเนาะมันก็จะไปขุดหาสมบัตินะครับผมอันในส่วนนี้เราจะได้รับเพชร และก็ทองนะครับผมอันนี้เราต้องไปลุ้นเอาเนาะ นะครับ แล้วก็ จะเป็นพวกกล่องพวกนี้เนาะที่อยู่ตาม map ต่างๆนะครับผมตรงนี้ให้เราเปิดหีบสมบัติได้เลยนะผม ในส่วนนี้มันก็จะได้รับเพชรที่เยอะมากนะครับผมนะ บางอันก็100เพชรบางอันก็50เพชรบางอันก็200เพชรนะครับผมนะอันนี้ก็มันจะสุ่มให้เราเนาะ อันนี้ก็ลอง หาดูผมตามแมปต่างๆนะ มันจะซ่อนอยู่นะครับผมเนาะพวกกล่องหีบสมบัติต่างๆนะครับผม ลองหาดูนี่ครับเห็นไหมกล่องใหญ่ๆตรงนี้เนาะเปิดสมบัติได้เลยนี่เห็นไหมครับผมได้ทั้งเพชรแล้วก็ได้ตั๋วกาชาด้วยนะโอ้โห ได้เยอะนะครับผมห้ามพลาดนะในส่วนนี้นี่ครับ10เพชรนะ ถ้าเราหานะครับผมนะเยอะนะครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็นแหล่งในการฟาร์มหาเพชรได้เหมือนกันนะผมเนาะพวกกล่องสมบัติที่อยู่ตามแมปต่างๆนะผมตรงนี้เนาะห้ามพลาดเลยนะครับ ถ้าเราเข้ามาที่พวกแมปต่างๆแผนที่ต่างๆเนาะให้เรา วิ่งหาดูเลยนะครับผมสำหรับพวก quest พวกนี้เนาะมันจะได้รับ เยอะมากครับผมไม่ใช่ quest สิพวกกล่องของขวัญพวกนี้เนาะกล่องสมบัติอะไรพวกนี้นะผมมันจะได้รับเยอะมากนะครับ ต่อมาครับผมมาที่ ระบบกิลครับผม นะครับใครที่ยังไม่เข้ากิลก็แนะนำให้เข้านะครับผม สำหรับกิลนะครับผมมันจะมีกิจกรรมต่างๆให้เราทำเนาะไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงกิลเห็นไหมครับได้รับเพชรนะครับ การตี บอสกิลนะครับผมการเดินเรือผจญภัยตรงนี้เนาะ ในส่วนนี้นะผมจะได้รับเพชรที่เยอะมากนะครับผมนะในส่วนนี้ อย่าลืมเข้ากิลแล้วก็มาทำกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับผม นะครับอย่าพลาดนะ ต่อมาครับผม มาที่ อัลบั้มครับอัลบั้มนะครับผม ในส่วนอัลบั้มนะครับผม เกมนี้ครับผมมีระบบที่ดีมากนะครับผมนะ ถ้าเรานะผมเล่นไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะปลดล็อกพวกตัวละครอะไรต่างๆพวกนี้เนาะมันก็จะมีให้เรากดปลดล็อกเนาะเราก็จะได้รับเพชรนะครับผมบางตัวก็ได้รับ20เพชรบางตัวก็10เพชรอะไรประมาณนี้เนาะถ้าเราปลดล็อกมันก็จะมีให้เรากดรับนะครับผมในส่วนนี้มันก็ได้รับเพชรที่เยอะมากนะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกฉากต่างๆของเกมเนาะนี่ครับ เนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ก็ ถ้าเราปลดล็อกนะผมมันก็จะได้รับเพชรเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สอะไรพวกนี้เนาะ พวกสัตราอะไรพวกนี้นะครับได้รับหมดนะครับผม ฉายาคอสโมอะไรพวกนี้นะครับผมนะถ้าเราปลดล็อกเราก็จะได้รับเพชรนะ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของรางวัลตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมถ้าเรานะผม ปลดล็อกหรือว่าทำ quest ตามที่ตัวเกมมันกำหนดให้ก็เราก็จะได้รับเพชรเนาะนี่เห็นไหมครับแล้วก็จะเป็นนักสะสมมือใหม่ตรงนี้เนาะถ้าเรา ทำ quest พวกนี้ผมตามที่ระบบมันกำหนดเราก็จะได้รับเพชรเนาะในส่วนนี้บอกเลยครับผมได้รับเยอะมากนะครับหลายร้อยอยู่นะห้ามพลาดนะครับผมใน อัลบั้มตรงนี้นะครับ ต่อมาครับผมมาที่สำเร็จตรงนี้นะครับผมหรือว่าความสำเร็จของเรานั่นเองนะครับผม พอเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็ จะ ให้เราทำ quest ไปเรื่อยเนาะมันก็จะปลดล็อกพวก quest อะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะมีให้เรากดรับเพชรนะครับผมนะ ถ้าเราทำ quest พวกนี้นะครับผมเนาะ ทำคะแนนถึง 1,000 คะแนนเราก็จะได้รับเพชร100นะครับผมเห็นไหมครับพวกพลังสูงสุดเช็คอินอะไรพวกนี้เนาะ รวมๆแล้วจะเป็นกิจกรรมต่างๆที่เราเล่นในเกมนะครับผมเนาะมันก็จะรวม ในตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น arena ผจญภัยอะไรพวกนี้เนาะ กดรับได้เลยนะครับผม รับเพชร ที่เยอะมากเหมือนกันผมในอีก หนึ่งที่ฟาร์มเพชรนะครับผมได้ฟรีและง่ายนะผมในส่วนนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าเรา เก็บคะแนนความสำเร็จตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะได้รับเพชรที่เยอะมากนะครับเห็นไหม 3,000 คะแนนรับ300เพชร 5,000 รับ300 12,000 รับ400นะครับผมบอกเลยครับผมหลายพันอยู่นะ ในความสำเร็จตรงนี้นะครับผมต่อมาที่ arena ครับสำหรับ arena เกมนี้ก็เหมือนทุกเกมนะครับผมเนาะถ้าเรานะครับผมทำอันดับได้ดีนะครับเราก็จะได้รับเพชรที่เยอะมากนะครับผมนี่ดูได้ตามนี้เลยนะครับ อันดับหนึ่งได้รับ 1,200 เพชรนะทุกคนถือว่าเยอะนะครับผมก็ให้เรานะครับ ไต่แรงนะผมทำอันดับดีๆเนาะแล้วก็จะได้รับเพชรที่เยอะมากผมใน arena เนาะ แล้วก็จะได้รับที่ตรงนี้ครับผมฝึกฝนเนาะแล้วก็บททดสอบทะลวงตรงนี้นะครับนี่เข้าไปเลย ก็จะมี4ด่านให้เราทำนะครับผมเนาะตรงนี้นะครับบททดสอบต่างๆนะ เอาไว้ หาพวกพลังต้นกำเนิดนะครับผมเอาไว้เลื่อนขั้น ระดับของตัวละครนะครับผม อันนี้เราจะได้รับในการที่เราท้าทายชนะครั้งแรกเท่านั้นนะครับทุกคนนะได้รับ 40 เพชรนะครับผมเนาะ4ด่านนะครับผมได้รับไปเลยนะครับผมในส่วนนี้ก็ จะได้รับเพชรเหมือนกันนะครับผม รับฟรีนะครับในส่วนนี้ ต่อมาครับผมมาที่ กิจกรรมยอดฮิตตรงนี้นะครับผม มาที่ SSR ปวงชนตรงนี้นะครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมที่ เรานะครับผมต้องอัปเกรดพวกเซนส์พวกตัวละครของเราเนาะ หรือว่า ให้เรานะครับผมสุ่มหาพวกเซนส์ต่างๆตามที่ระบบมันกำหนดเนาะ แล้วก็จะได้รับเพชรที่เยอะมากครับผมไม่ว่าจะเป็นระดับ R SR SSR นะครับผมในส่วนนี้เนาะ เราก็จะได้รับเพชรแบบฟรีๆนะครับผมนี่ถ้าเราผมทำคะแนนค่าเติบโตตรงนี้นะผมถึงตามที่ระบบมันกำหนดเราก็จะได้รับเพชรที่เยอะมากเนาะแล้วก็จะได้รับ เป็นหีบเลือก ชิ้นส่วนของเซนส์ต่างๆนะครับผมนี่ได้รับเพชรเยอะมากนะผมในส่วนนี้ก็อย่าลืมเข้ามาทำกันด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับผมฝึก7วันตรงนี้นะครับผม ในส่วนนี้นะครับผมก็เป็นกิจกรรม7วันนะครับผมเนาะ แค่เราทำ quest ตรงนี้ครับผม quest ฝึกพิเศษตรงนี้เนาะถ้าเราทำเราก็จะได้รับเพชรนะครับผมเนาะยิบย่อยเนาะ quest ละ10เพชร20เพชรอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ ในส่วนนี้ก็ จะได้รับเพชร แบบฟรีๆได้เหมือนกันนะครับผมนี่นะครับเห็นไหมบาง quest ก็20เพชรนะครับผมเนาะ วันที่2ได้รับ40เพชรนะผมเนาะมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนนะอันนี้ก็ให้เราเข้ามาทำด้วยนะครับผมเนาะเป็นกิจกรรม7วันนะครับผมที่เราต้องทำนะครับ เป็นแหล่งที่ฟาร์มเพชรที่เยอะมากนะหลายพันอยู่นะถ้าเราทำครบทั้ง7วันนะครับผม ต่อมาครับผมมาที่โบนัสครับ โบนัสนะครับผมก็ให้เล่ามาที่แพ็คเลเวลครับผมนี่เลยนะครับผมกิจกรรมนี้ง่ายมากครับผมแค่เราทำเลเวลตามที่ระบบมันกำหนดให้เนาะนี่เห็นไหมครับแจกตัวกาชาแจกเพชรนะครับผมนี่ แจกเยอะมากนะทุกคนนะ800เพชร นะครับนี่ แค่เราทำตามเลเวลที่ระบบมันกำหนดเนาะสูงสุดอยู่ที่เลเวล80เนาะ นี่ครับ70ได้รับ1,000เพชร50ได้รับ800นะครับผมนะหลายพันอยู่นะผมในส่วนนี้ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาทำกันด้วยนะแล้วก็มาที่กิจกรรมโบนัสวันจันทร์ตรงนี้นะครับผมเนาะ ในส่วนกิจกรรมนี้มันจะมีให้เราเลือกนะครับผมนะเป็นถุง สุ่มเพชรนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกทองแล้วก็ จะเป็นทรัพยากรสตาร์โซนะครับผมที่เอาไว้ อัพคอสโมเนาะ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ให้เราสุ่มเอาเพชรเนาะตรงนี้เห็นไหมครับ เริ่มต้นที่100เพชรนะทุกคนนะอันนี้ก็ลองเอาไปสุ่มดูนะครับ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมตีบอสตรงนี้นะครับผมนะ ตรงนี้นะครับผมเราไม่ต้องตีก็ได้เนาะ ขอแค่คนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะผม ตีบอสตรงนี้เราก็จะได้รับพวกเพชรตรงนี้แล้วนะครับ บอกเลยเยอะมากครับผมตรงนี้แล้วก็จะเป็นบอสบุกลุกตรงนี้เนาะ อันนี้ก็ได้รับเพชรเหมือนกันนะครับผมบอกเลยนะ เป็นแหล่งที่ ฟาร์มเพชรได้ดีมากแล้วก็นี่ครับปกป้องอาทิน่าครับผมตรงนี้ก็ จะได้รับเพชรเหมือนกันเนาะถ้าเรา ทำอันดับ10อันดับแรกนะครับผมแล้วก็จะได้รับเพชรนะครับผม ในส่วนนี้ก็อย่าพลาดนะครับได้รับเพชรเยอะมากนะ ต่อมาครับผมให้เรามาที่ตู้ rate up นะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นตู้ของซากะร่างมืดนะครับผมเนาะให้เรามาที่ quest ตรงนี้ครับ มันก็จะมี quest รายวันท้าทาย quest อะไรพวกนี้นะครับผมนี่ครับเห็นไหม quest รายวันนะครับผม เราก็จะได้รับเพชรเนาะถ้าเราทำสำเร็จนะครับผมเนาะ มี2 quest นะ quest ละ30เพชรนะครับผม ในส่วนนี้ก็ได้รับเพชรฟรีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ จะเป็น ในส่วน แดนมายาตรงนี้นะครับผมนะในส่วนนี้ก็จะได้รับเพชรเหมือนกันนะครับผมถ้าเราทำอันดับได้ดีนะครับผมนี่ครับเห็นไหมอันดับ1จะได้รับ500เพชรเนาะในส่วนนี้เราก็ ลองเข้ามาตีบอสหรือว่าตีแดนมายาตรงนี้ดูนะครับผมถ้าเราได้อันดับดีแล้วก็ จะได้รับเพชรนะครับนี่นะครับผมได้รับ100เพชรเนาะรางวัลปัจจุบันของผมตอนนี้นะครับผมหาเพชรฟรีก็มีประมาณนี้นะครับผมลองมาทำดูนะครับผม จะได้ไม่พลาด วิธีในการหาเพชรแบบฟรีๆนะครับทุกคนนะนี่เห็นไหมครับ ส่วนนี้ก็มีนะครับกล่องหีบสมบัติตรงนี้เนาะนี่ได้รับแล้ว100เพชรนะครับ ทุกแหล่งในแมปตรงนี้มันก็จะมีอยู่นะครับผมเนาะ เป็นกล่องลับนะครับผมให้เราหานะครับผมลองมาทำดูนะผมตามที่ผมบอกทั้งหมดเลยนะครับผม1วันเราสามารถหาได้นะครับผมเนาะ ประมาณ หลายพันเพชร นะครับลองหาดูนะครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ